ลิเวอร์พูลคอร์เนอร์ มุมที่แฟนลิเวอร์พูลต้องรู้ ต้อนรับเข้าสู่ Liverpool Corner ในวันนี้นะครับก็อาจจะเป็นเรื่องที่ มีส่วนเกี่ยวข้องกับลิเวอร์พูลเล็กน้อยนะครับ เพราะว่าเรากำลังจะพาไปพูดถึงเรื่องราวของตำแหน่งใหม่ของเยอร์เกน คล็อปป์ที่ มีบางสื่อ ในเยอรมันครับออกมาวิพากษ์วิจารณ์ถึง เรื่องราวของ Football Romantic ที่อาจจะหายไปหรือเปล่า อาจเป็นความบังเอิญที่ข่าวของเยอร์เกน คล็อปป์ที่มาเข้ารับตำแหน่งหัวหน้าฝ่ายฟุตบอลทั่วโลกหรือว่า Global Head of Soccer ของ Red Bull Group ถูกตีข่าวถูกรายงานออกมาในวันที่ 9 ตุลาคมนะครับ ซึ่งมันย้อนกลับไปเมื่อ 9 ปีที่แล้ว ในวันที่ 8 ตุลาคม 2015 มันเป็นวันที่มีการตีข่าวออกมา มีการยืนยันออกมาเหมือนกันว่าเยอร์เกน คล็อปป์รับงานลิเวอร์พูล มันช่างเป็น วันสำคัญของเยอร์เกน คล็อปป์นะครับในเรื่องราวของอาชีพฟุตบอล มาถึงตรงนี้ครับแฟนบอลไทยหลายคนคงได้อ่านข่าวนี้มามากแล้วนะครับ ซึ่งในแง่มุมของ KMD Content Team เราก็จะเลี่ยงที่จะไม่ฉายภาพซ้ำนะครับ ตามแนวคิดของพี่ท็อปไข่มุกดำ ผ่านอักษรของพี่เอ็กซ์ถาปนะ ก็จะเป็นการมาเล่าครับในเรื่องราวมุมอื่นๆตามสไตล์ของ KMD ซะมากกว่า มีเรื่องราวไหนที่เราเก็บมาแล้วชวนให้เพื่อนๆช่วยกันคิดหรือกระตุกต่อมความคิดอื่นๆในมุมอื่นๆได้เราก็มักจะนำเสนอเรื่องนั้นๆ จริงๆแล้วเรื่องนี้ทีมงาน KMD อาจจะปล่อยผ่านไปแล้วเหมือนกันนะครับแต่ว่าก็ไปเจอเรื่องราวเรื่องหนึ่งนะครับ ที่ อาจจะทำให้ เกิดความหงุดหงิดใจในบรรดาเดอะค็อป หลายๆคนได้เหมือนกัน เริ่มต้นที่ประโยคหนึ่งของแมตต์ อดิสันนักข่าวของ liverpool.com นะครับ โดยเขาเขียนไว้ว่าการเข้ารับตำแหน่งของเจอร์เกน คล็อปเกิดขึ้นราว 5 เดือนหลังจากจบหน้าที่ผู้จัดการทีมลิเวอร์พูล โดยที่ผู้จัดการทีมรายนี้เป็นแฟนของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ ก็เป็นการเขียนเชิงเปรียบเทียบได้ดีเหมือนกันนะครับ ไม่เพียงแค่กองเชียร์ดอร์ทมุนด์นะครับรวมไปถึงแฟนบอลชาวเยอรมัน ซึ่งรู้สึกไม่ชอบและก็ชิงชังกับบริษัทยักษ์ใหญ่ ในธุรกิจเครื่องดื่มชูกำลังครับที่ เกิดขึ้นเมื่อครั้งที่ บริษัทนี้ใช้กลวิธีเพื่อหลบเลี่ยงกฎ 50+1 ระหว่างการเข้ามาซื้อสโมสร เอสทรีมาแคนซัตเมื่อปี 2009 กฎ 50+1 ครับเกิดขึ้นภายใต้ความเชื่อว่าสโมสรฟุตบอลต้องเป็นของแฟนบอลเท่านั้นนะครับนำไปสู่ข้อบังคับใหม่ของสมาคมฟุตบอลเยอรมนีหรือ DFB ซึ่งบังคับใช้ตั้งแต่ปี 1998 ที่มีใจความสำคัญก็คือแฟนบอลต้องเป็นเจ้าของสโมสรด้วยการถือหุ้นส่วนใหญ่อย่างน้อย 51% เพื่อเป็นหลักประกันว่าจะไม่ถูกกลุ่มนักลงทุนเข้ามาเทคโอเวอร์หาผลประโยชน์ทางธุรกิจ ซึ่งแน่นอนครับ บทตัวร้ายระดับ Last Boss นี้หนีไม่พ้นกลุ่มทุนที่ใช้โมเดล Multi Club Ownership อย่าง City Football Group และก็ Red Bull Group อาร์ติสันอ้างถึงการให้สัมภาษณ์ของเยอร์เกน คล็อปป์ในปี 2017 นะครับ ซึ่งเคยวิพากษ์วิจารณ์แนวทางการทำงานของ Red Bull ว่า ตัวเขาเป็น Football Romantic ชอบเรื่องราวแนวคิดดั้งเดิมของวงการฟุตบอล และในเยอรมนีมีเพียง 2 สโมสรครับ ที่ร้องเพลง You Will Never Walk Alone นั่นคือไมน์กับดอร์ทมุนด์ แต่แล้วครับ 7 ปีต่อมาเยอร์เกน คล็อปป์ตอบรับร่วมงาน กับเรดบูล พร้อมกับคำพูดชื่นชมมากมาย กองบรรณาธิการของ Liverpool.com ครับให้ความเห็นถึงประเด็นนี้ว่าเยอร์เกน คล็อปป์รับงานเรื่องนี้เป็นเรื่องสมเหตุสมผลนะครับ ส่วนหนึ่งคือแสดงว่าเขายังต้องการทำงานอยู่ เพียงแต่ไม่อยากจะรับแรงกดดันแบบรายวัน ซึ่ง Red Bull เองได้มอบสิ่งนั้นและโอกาสที่จะทำโครงการฟุตบอลที่น่าตื่นเต้นเร้าใจ แม้ว่า จะสร้างการโต้เถียงอย่าง หนาหูทีเดียวในเยอรมนี นั่นเป็นมุมมองของสื่อมวลชนออนไลน์ของอังกฤษนะครับ ไม่ใช่เสียงที่ดังกระหึ่มบนแผ่นดินยุโรปจากประเทศเยอรมนี ไปฟังทางฝั่งเยอรมนีกันบ้างนะครับ คอนสแตนติน เอ็กซ์เนอร์ ผู้เชี่ยวชาญฟุตบอลเยอรมนีกล่าวกับ Talk Sport ว่า นักข่าวและแฟนบอลกำลังมองว่าเยอร์เกน คล็อปป์ได้ทำลายตำนานของตัวเอง มันอาจไม่ใช่ประเด็นร้อนแรงเท่าไหร่นะครับในสหราชอาณาจักรแต่แตกต่างกับที่เยอรมนี ซึ่งมีกระแสไม่พอใจเรดบูลที่ถูกกล่าวหาว่าเลี่ยงกฎ 50+1 เพื่อเทคโอเวอร์สโมสรระดับดิวิชั่น 6 แล้วก็ทุ่มเงินสนับสนุนไลป์ซิกจนไต่ขึ้นมา เล่นในบุนเดสลีกา เอ็กเนอร์ยังเสริมต่อว่าเยอร์เกน คล็อปป์เป็นหัวหน้าโค้ชของไมน์และก็ดอร์ทมุนด์เคยวางบทบาทตัวเองเป็นฝ่ายตรงข้ามกับสโมสรอย่างไลป์ซิกและฮอฟเฟนไฮม์ ดังนั้นไม่ใช่แค่แฟนดอร์ทมุนด์แต่ยังรวมถึงผู้ที่รักฟุตบอลมากมายในเยอรมนีที่รู้สึกโกรธและก็หงุดหงิดกับประเด็นที่เยอร์เกน คล็อปป์รับงานเรดบูลครับ อารมณ์เดียวกันมาจากโอลิเวอร์ ฮาร์ตมันหัวหน้านักข่าวของคิกเกอร์ครับ ซึ่งเรียกดีลนี้ระหว่างคล็อปกับเรดบูลว่า คมมีดที่ทิ่มแทงหัวใจของเหล่าฟุตบอลโรแมนติก โอ้โห เจ็บจี๊ดเหมือนกันนะครับเนี่ย และ 74% ของโพลสำรวจความคิดเห็นนี้ออกมาในทางลบนะครับ ขณะที่เกจิลูกหนังสถานีโทรทัศน์ของ Sport One ระบุว่าคล็อปนั้นได้ทิ้งทุกอย่าง ที่เคยยืนหยัดมาเป็นเวลาหลายปี ส่วนสื่อในอังกฤษอย่าง Anfield Watch ครับไม่ได้ให้ความเห็นเชิงวิพากษ์วิจารณ์โดยตรง จากคอลัมนิสต์นะครับ แต่ยังรวบรวมและก็นำเสนอคอมเมนต์บนสื่อหลักโซเชียลใน X ที่เผยแพร่และก็วิพากษ์วิจารณ์โพสต์ของนักข่าวดังอย่างฟาบริซิโอ โรมาโน ฟลอเรียน แพทเทนเบิร์ก นักข่าวเยอรมนีของ Sky Sport นะครับ แล้วก็คริสเตียน โฟกส์หัวหน้าข่าวของ Bild Sport ตัวอย่างการ โพสต์นี้ก็อย่างเช่น คล็อปกับเรดบูลหรือเป็นเรื่องตลกสิ้นดี ผู้ชายที่เคยยืนหยัดต่อสู้ด้วยความหลงใหลล้วนๆ ตอนนี้กลับ ขายตัวเองให้กับธุรกิจ ตอนนี้กลายเป็นคนที่ชอบเงินมากกว่ารักในกีฬาฟุตบอล บางทีคล็อปอาจจะไม่ได้รักฟุตบอลจริงๆ ก็เป็นได้ คนที่รักเยอร์เกนคล็อปได้ยินแบบนี้ก็ สะเทือนเหมือนกันนะครับ แต่นี่เป็นความเห็นที่ สื่อต่างชาตินั้นรวบรวมมาให้เรานะครับ แฟนบอลบางคนครับก็มีความเชื่อว่าถ้าการทำงานครั้งนี้ซึ่งจะเริ่มงานอย่างเป็นทางการในวันที่ 1 มกราคมปีหน้านะครับ ถ้างานครั้งนี้ของคล็อปไม่ work คล็อปเองก็อาจจะกลับไปเดินบนเส้นทางในการคุมทีมชาติเยอรมนีหลังจบฟุตบอลโลก 2026 ซึ่งอย่างน้อยครับระหว่างนั้น 1 ปีครึ่งเยอร์เกนคล็อปยังมีโอกาสทำงานในวงการฟุตบอลแบบไม่ตึงเครียดในชีวิตแต่ละวัน ซึ่งก็เป็นมุมมองหลากหลายนะครับที่ KMD เรารวบรวมมาให้นะครับ มุมมองของสื่อที่มองกระแสนี้ในเชิงลบ มุมมองของแฟนบอลและก็สื่อบางสำนักที่มองแง่นี้ในเชิงบวกว่าเจอร์เก้นคล็อปเองก็คงอยากจะทำงานด้านฟุตบอล แล้วก็คงไม่อยากจะเครียดกับฟุตบอลมากเกินไป ซึ่ง Red Bull offer นี้มาเขาเองก็รับไว้ นี่เป็นหลายๆมุมมองครับที่มีกระแสต่อข่าวเรื่องนี้ เพื่อนๆชาว KMD คิดเห็นอย่างไรครับ เรื่องนี้อาจจะ ย่อยยากสักหน่อยว่ากันตามตรงนะครับ แต่ก็เป็นเรื่องที่ชวนให้เราคิดได้เหมือนกัน ตามสไตล์ของเจ้าสำนัก KMD ที่อยากจะให้ KMD เป็น สื่อประเภทนี้แหละครับ กระตุกความคิดชวนคิดชวนกันพูดคุยมากกว่าการนำเสนอข่าวทั่วไป นี่เป็น Liverpool Corner ใน EP นี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ใน EP หน้า สวัสดีครับ ลิเวอร์พูลคอร์เนอร์ มุมที่แฟนลิเวอร์พูลต้องรู้